สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราษีมาแล้วมาแล้ว นี่ครับมาเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับนี่ควายอยู่นี่มีหลายเลยครับนี่ควายอยู่นี่มีหลายนี่ครับ นี่ นั่นก็คู่นึงครับ นี่ก็คู่นึงครับ นั่นอีกโต๊ะเถิกเมื่อครับพูนนอนอยู่พูนกับแม่นครับ นอนอยู่พูนกับอีกโต๊ะนึงครับนี่ นี่ครับ พูนลุกขึ้นแล้วครับนั่นอีกโต๊ะนึงครับ นี่เพิ่นเธอนี่ ออกลูกครับ หมอเพิ่นผสมผสมไว้ ธรรมดาครับแต่มาติดจังสี่ครับนี่ นี่มาติดจังสี่ครับติดข้วยดอนครับ <laughs> นี่มาติดข้วยดอนครับนี่ติดลูกดอนครับนี่ สิบสามเดือนครับยังค่อยออกสิครับนี่คือว่าสิบสามเดือนได้เพิ่นยังค่อยออกนี่ นี่ครับ ข้วยดอนหน่อยครับนี่ นี่ออกออกได้บ่กี่เดือนดอกนี่ครับเขาให้แล้วนี่สามหมื่นครับนี่ ดอนทึกนี่ครับ เป็นดอนทึกเลยครับ นี่ออกได้บ่กี่เดือนแล้วครับนี่สามหมื่นครับนี่ ดอนทึกหน่อยครับนี่ นี่ ประวัติศาสตร์ครับนี่แม่มันแม่มันคือแม่ แม่ดำล่ะครับนี่แต่ออกเป็นควายดอนครับ นี่ นี่แม่มันครับ ท้องสิบสามเดือนครับ ออกมาเป็นพื้นที่นี่ นี่ครับ นี่แหละครับกลางทงไฮทงหน้าครับ นี่ มัดสุยาเลยครับอยู่พุ่นก็มีงัวครับงัวอีกฝูงหนึ่งครับ เนี่ยงัวอีกฝูงหนึ่ง งัวอีกฝูงหนึ่งครับนี่ งัวอยู่นี่ประมาณหาโต้ครับ คือหาโต้ของงัวครับ หมักเถิกหนึ่งครับอยู่นี่ตัวเมียสามสี่ครับตัวเมียสี่โต้ครับ แต่อยู่นี่หมักเถิกหนึ่ง กินง่ายครับงัวพวกนี้กินง่ายเลี้ยงง่ายครับ นี่เลี้ยงง่าย พูดครับผูกแบบง่ายๆครับอยู่แบบง่ายๆ อยู่สิกลางทุ่งนาครับอยู่แบบง่ายๆเลยครับ พูดหมักเถิกหนึ่งครับนั่นหมักเถิกหนึ่งครับหมักเถิกนี่เถิกใหญ่ครับนี่เถิกใหญ่โอ้กล่องผมเป็นอย่างเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับ กินง่ายครับงัวพวกนี้กินง่ายเลี้ยงง่ายครับนี่ เลี้ยงยังง่ายเลยครับนี่ นี่ บักเถิกนี่เพิ่นก็สิขายคือกันครับตั้งได้ราคานี่ครับ นี่ครับ งัวหาครับ ควายแปดครับอยู่นี่ งัวหาควายแปดครับ นี่นะครับ งัวหาเต้าควายแปดครับ นี่ครับ แต่ผมเหลือเสือแต่คือว่าควาย ควายถึกตัวนี้ล่ะครับมันสิบสามเดือนครับผมสิพายางไปเบิ่งอีกรอบนะครับ สิบสามเดือนครับยังค่อยออกนี่เป็นโตถึกครับเพิ่นผสมเพิ่นบ่ได้ผสมอันนี้ได้ครับแต่ออกมาจังซี่ครับ นี่คือสิบสามเดือนเลยครับนี่ นอนอยู่นี่ครับ นอนหยีตาอยู่นี่ครับนี่ นอนอยู่หยีอยู่นี่ครับนี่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 ครับลุกขึ้นแล้วครับนี่นี่ลุกขึ้นแล้วปูนปูนเพิ่นจากโซ่เพิ่นนะครับนี่โต๊ะซ้ำนี่แหละครับเขาให้แล้วสามหมื่นครับ นี่ครับ ควายดอนโต๊ะแรกเลยครับอยู่ในบ้านนี่ครับโต๊ะแรกเลยครับนี่ ผสมหลอดเลยครับแต่ได้มาจังสี่ครับ ได้ดอนเลยได้ครับนี่ครับ มีแต่คนให้เลยได้ครับโต๊ะซ้ำนี่แหละเขาให้เลยสามหมื่นครับ นี่แม่เพื่อนครับ นี่แม่เพื่อนครับ เอาสำนีกันเนาะครับเนาะ บ่าววิเชียรกดไลค์กดแชร์ผมนั่นเด้อครับสวัสดีครับ